อะไร อะไรอ่ะ
เฮ้ยโฟอีโฟอี อะไรอะ
สู้ได้สู้ได้สู้ได้
โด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  หายแล้ว
พี่ได้พี่ได้พี่ได้
มินเนี่ยนนะ
ตาย ตาย
เออมินเนี่ย
เดี๋ยวพี่เข้าลาวิวให้จบเลย ไม่รอดหรอกเพื่อน ดึงโดนตายนะเพื่อนบอกก่อนนะ ล็อกขาแม่นมากตอนนี้ บอกเลยล็อกขาแบบ ดึงปุ๊บคือตายอ่ะ
ได้ได้
สงสาร <laughs> คนบอกสงสาร ไม่อยากโดนโกงใช่ไหมล่ะครับ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจซื้อขาย ไอ ดี RoV ที่ดีที่สุดในตอนนี้ เพจจริงต้องมียอดไลค์มากกว่า เจ็ดสิบเค เป็นต้นไปนะ วิธีซื้อก็ง่ายๆ สี่ ขั้นตอนเท่านั้นนะครับ หนึ่ง ก็หารูปที่เราต้องการนะ แล้วก็ส่งรูปไปให้แอดมินนะครับ แล้วก็โอนเงินนะ แล้วก็รอรับ ไอ ดี ได้เลยนะครับ สะดวกปลอดภัยใช้บริการที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะ แล้วเจอกัน เฮ้ย เดี๋ยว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 นี่มันทารอนไม่ใช่หรอ ใช่ปะวะ ลิปโป้ปิดป้อมเนี่ย
กูเจอโป
แครี่ระวังด้วยตัวด้วยนะ
เอา
ผมไม่รู้ไปเลนไหนนะ โอเคไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้นี่นี่นี่มันอยู่กลางอยู่กลาง เออแต่
ตกใจหมดนึกว่าเล่นแบบนั้น
เล่นแบบในแข่งอ่ะปิดป้อมแล้วก็เคลียร์ชีฟเลย
ตกใจเลย ฮายุอันนั้นอะ
หาเลยอ่ะเหมือนจะกับมันคนข้ามอ่ะ
หมายถึงยีน่าเนี่ยฮายุมาเทรดเนี่ย <laughs> ใครมา
ตรงข้ามแปลกๆทำไมมันเอาไอรีไปเปล่า ตำแหน่งฝั่งตรงข้ามดูมั่วๆ
เล่นเหมือนเฟิร์สวันเลยไอ้นี่ปะ
ไอรีป่ากว่าจะเกิด
แต่มันถ้ามันเกิดมันก็ฮาอยู่นะ โซมันตกแตกเลยอะ
เกิด เฮ้ยยีน่าพี่ยีน่า
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เออไปไหนแล้วฟิกเกอร์ล็อกขารู้จักเปล่า
เออ
ไม่มีพลาดอยู่แล้วฟิกเกอร์
เวนเวน
ถ้าพลาดก็ไม่ได้คิวแค่นั้นแหละ
อย่าให้มันเกิดอย่า
ตัด wave ต่อตัด wave ต่อมาเลยมาเลยมาเลย อะไรอะไร อะไรอ่ะ
เฮ้ยโฟอีโฟอี
สู้ได้สู้ได้สู้ได้
โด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  หายแล้ว
พี่ได้พี่ได้พี่ได้
มีเดียนนะเดียนตาย
บายแมปว่ะ
เฮ้ยลาดไอ้
แม่งแบบมืดแม่งเข้าพุ่ม เฮ้ยมันเอาเรื่องอยู่นะ
เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย
แม่งเอ้ย
อีโกอีเนี่ยแหละไอเวน
โอ้มันมันแข่งแล้วนะ
อย่า มันยังจะได้นกอีก
มันแช่หมดแล้วพี่
เออเปิดไมค์มาคุยกับ
เอ้ยลืมบอกเอลซ้ายสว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 ยอยู่ โทษโทษโทษลืมบอกลืมบอก
ไอ้นี่ตาย ไอ้ลาม
ยีน่าเจ็ดสิบ
มาโซนให้หน่อยดิ อืมอะไร โซนได้ปะ โอ้ยมีปิกป้อมอีกไอเวน ยิง
อืมนิปโป้ปิดป้อม
ตาย
เฮ้ยสวย
ไอ้จริงใส่เลยก็
สวย ไอดีอยู่เลส
ที่สุดท้ายกลับไป แบบแบบเอาไม่พร้อมเล่น เอาตัวเดียวกัน
ดักไว้นะ
เรียกแรงดี
ไอวีล่า ยีน่าไม่น่าเล่นกับผมละ
ไปเล่นแล้ว
เฮ้ยถอยนะถอยนะไม่เล่นนะไม่เล่นนะไฟไฟนี้ไม่ชนะ
กลัวมัน
นั่นแหละเกือบละนิปโป้มาปิดนี่แห้งอยู่
แห้งอะเนี่ยเฮ้ยมันอ่านเกมดีนะเนี่ยว่าเราจะเปิดไฟตรงไหนมัน
<laughs> แม่งเดินมาเลยเมื่อกี้
ชิบหายแล้วถอยเลย สวยสวยสวยต่อมัน เพราะว่ามันไม่
แม่งเอ้ย
ผู้ออกตัดเลือดนี่คุ้มแน่ๆออกเลือดดิ เฮ้ยสวยเป็นตอนหนึ่งละ
ผมทำกลางเร็วให้ไม่ต้องลงมาไม่ต้องขึ้นมา ยีน่าแม่งตัดเวฟบนเร็วด้วย เล่นล่างเล่นล่าง คลิปกลางมันชน
จะเอาบัฟฟ้า
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ต้องรีบเอาละมันมาละ โอเคไปละได้บัฟฟ้าละ ไอรีไม่เกิด สวย
ตายแต่พี่เสียป้อมนะ
อุ้ยเชี่ย
คือ มันตัดสินใจดีอ่ะใช้คำนี้แล้วกัน มันรู้ว่าคือยังไงมันก็ตายเว้ยแต่มันแลกป้อม
ใช่ เล่นกันดีเลย
แต่ถ้าพี่พลาดมันก็ไม่รอดมันก็รอดอยู่ดีเมื่อกี้
นี่เอา อุ้ยเกือบ
ไอ้นี้ขึ้นบนสู้ได้ปะวะสู้ได้อยู่
เรียบร้อยแต่มันก็เสียป้อม
ได้ได้คืนละได้คืนละ
ได้
สู้ได้นะ พี่ไหวนะ ตาย ตายละ ลำไปเถอะ ลำวงอะ คือจุดอ่อนของยีน่าอย่างเดียวที่ Allain ชอบคือมันลำ <laughs> นั่นคือจุดอ่อนของยีน่าเลย ล่างเล่นได้เด้อ
ลำกับ คือนิ่งๆชาร์จอะ ใส่นี่โอ้โหลำ ไอรีไอรีไอรีกำลังลง
ตายตายโปอีตาย
ไม่กล้า
ต่อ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  ดึงโดนปะวะ
ที่ไม่ลงไอรี
ดึงโดนเถอะโอ้ไม่มีดึง
อุ้ยชิบหาย ไม่ให้ นี่ของกู เฮ้ย
ตาย
ตีแล้วมันตีแล้ว เฮ้ยเชี่ย ได้ได้โอ้โหตาย ตายเออ
เวฟขวาเข้า
โอเค เดี๋ยวตีให้
ต่อต่อก็พอแล้ว
อุ้ยโป ไอเอเวนโปอีนี่
<laughs>
นี่เจ็บ เจ็บดิเจ็บไปดิ กดปิดป้อม
เฮ้ยระวัง
อุ้ย
อุ้ยโอ้โห
อุ้ย
เชี่ยตายเลยเนี่ยเอ้ามันไม่เล่นอ่ะ
เอ๊ะสวย
อ๋อไม่มี skill
นะ แต่ก็ยังโดนตาย
ก็เยอะว่ะวีล่าไม่เอาก็ได้ <laughs> เพื่อนแม่งเยอะเกินว่ะ โอ้ยโอ้ยนึกว่าโดน reflex ผมนี่เร็วมากตอนนี้ผมบอกเลย
ใจเย็นๆเราได้เปรียบแล้ว
นะพี่
ถ้าไม่โยนชนะชนะชนะขาดเลยถ้าไม่โยนอ่ะ
เกมเรานำทุกอย่าง เพราะว่า
แต่
ฝั่งเราเป็นตัวเหล็ก
แต่ channel นี้ไม่มีหรอกไม่โยนอ่ะ
เกมมันนำ
ตามนั้นอ่ะ
ต้องมีสักจังหวะ
เฮ้ยโดนโดนโดน
หน้าตาย
เรียบร้อยยีน่าไอ้ไอ้นั่นตายไอ้นี่ตาย
แรกความตาย ตายไป
หมดแล้วนี่ เฮ้ยเล่นเอง โอเคหมด
เอ๊ะสวยได้ปะไม่มีคีบ
ได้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 มีมีมีคลิปมาอยู่
คีบมา จะดันตรงนี้ไว้ให้
คลิปเดินช้าเนาะบางทีอันติใส่คลิปได้ป่าวว่าแบบวื้อ <laughs> เดินช้าเกินได้ได้แหลกได้แหลกหนึ่งอะ
ตีใส่คีบ
ได้ป่าวะ
ได้สองสองสอง ขอขอขออีกแรกหนึ่งได้ได้ได้ มันกระต่าย
ได้ป้อมนี้ด้วย
ได้สาม แรกสอง
อย่าเล่นเยอะต่อนะอย่าอย่าต่อนะอย่าต่อนะเพื่อนไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะเลือดไม่พร้อมนะ
เอาไม่เอาไงน้องจะเคลียร์คีบไปเฉย
ไม่ไม่ไม่หมายถึงเลนกลางเมื่อกี้แก๊กเออสวย
เฮ้ยเฮ้ยถอยถอย
โป๊ะติดโล่
เฮ้ยไม่ตายเฉย แม่งติดโลเฉย โอ้เลย ตายแล้วเนี่ยไอริ
ระวังไอริแต่ไอริยังจนอยู่
ไอตาย
แต่ไอริเจอวีล่าก็ก็เซตเดียวอะตอนเนี้ย หืม shutdown
ตายแล้ว
คุ้มเลย
ผมแล้วนั่นน่ะ ไปก่อน
เฮ้ยริปโป้ตายมั่วซองแล้วนั้นนะ เล่นได้ปะพี่ไม่ปิดอยู่ถ้าแต่น่าจะเล่นได้หนึ่งหนึ่งตีธรรมดาน่าจะตายแล้วอะไม่น่าจะต้องทำอะไรเยอะแล้วอะ
มาละ ได้ได้ ไปไหน
สู้ๆนะ
เฮ้ยโหวิ่ง ทัน
ตาย
วิ่ง ทัน เกินพี่เบส วิ่งไม่ทันเหรอพี่
ได้เหรอ
ตามไม่ทัน
มันรอดเหรอ
เออขามันสั้น
มันมาปิดเพื่อนเราแทนเนี่ย
ขาสั้น
แล้วมันก็ตายละ <laughs> มันเจอวีล่าไง
ตาย
ตัวอะไรก็แพ้วีล่าหมดอะตอนเนี้ยบอสแมปบอสแมป มีบูมติ๊กแล้วเนี่ยบูมติ๊กตัดเลือด ได้มงกุฎมานี่คือจบเลยอะมงกุฎเจาะเล็กอะ เรียบร้อยจบจริงวะ
แจกของละ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไล่ไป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 แก๊กแก๊กมา
ไปไหนรอ ไว้ชัด
โอเคจบ เดี๋ยวพี่เข้าลาวิวให้จบเลย
เลือด ได้ได้ได้ ไป ก่อนละ
ไม่รอดหรอกเพื่อน ใครเกิดวะรีแลกโอ้โหตัวรำคาญเกิด
โอ้ย ไม่เป็นไรได้
สงสาร <laughs> โทนบอกสงสาร เราตีป้อมระยะประชิดว่านายโล่นายกันเราโอเคมันเคลียร์เวฟ
ได้ อะ
<laughs>
อุ้ย พยายามอยู่เฮ้ยไม่เอาละ
เอาพี่เอาบูนะ วีล่าจะเอาไหมวีล่าเอาได้นะ
ได้ได้ ไม่
<laughs> carry อยู่ในป้อมก็ตายแล้วเนี้ย target lock on ลงหัวอย่างเดียวเฮ้ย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 
ตีน้องไม่เข้าของมันขาด
ทุเรศจัดอะยืนตีสวนดูดเลือดแรงกว่าอีกอะ
สูตรเลือดมามีสูตรแล้วผม อะไรสูตรสูตรแล้ว
ดึงโดนตายนะเพื่อนบอกก่อนนะ ล็อกขาแม่นมากตอนเนี้ย บอกเลยล็อกขาแบบ ดึงปุ๊บคือตายอะ
ได้บอลนะกัน
เอื้อเอื้อเอื้อ โอ้ไปแล้วนะจ๊ะทุกคนเจอกัน วันรุ่งขึ้น
จบเฮ้ยเสียเวลา
จบเลยจบได้จบเลย สวย จี จี ตอนนี้ ผมวีล่าเองเอาใช่เหรอ <laughs> นี่มันแก๊งนักปั่นเหรอ